ญาติเรานะเจ้าเล็ก มีพ่อแม่หลวงปู่มั่น มีแม่แก้วชีแก้ว มีคุณแม่แย้ง มีหลวงตาบัว มีแค่นี้ลูกนะ แต่แม่แย้งไม่สามารถเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลได้นี่ จะลำบากนะแม่แย้งเนี่ย เพราะว่าแม่แย้งนี่มันก็ปีนเกลียวนะ นั่น ปีนเกลียวนี้จะไม่ยอมเข้าไปกับหมู่ไงปีนเกลียว มันกับหลีกลี่นี้จากหมู่ไปเลย แหวกแนวขึ้นมาเขาเรียกว่าแหวกแนวแหวกแนวจากหมู่ไปไม่ไปตามแถวตามแนว พระหลวงปู่มั่นก็เข้าสู่มหาปรินิพพานคุณแม่ชีแก้วก็เข้าสู่มหาปรินิพพาน หลวงตาบัวก็เข้าสู่มหาปรินิพพาน หลวงปู่ก็สิ้นสงสัยเหลือแม่แย้ง กลุ่มนี้ ยกเว้นหลวงตาบัวเสีย ความคิดไม่เพี้ยนกันนะแม่แก้ว หลวงปู่มั่นหนึ่ง คุณแม่ชีแก้วหนึ่ง คุณแม่ชีแย้งหนึ่งแล้วก็หลวงปู่หนึ่ง ยกเว้นหลวงตาเสีย ยกเว้นหลวงตาเสียหลวงตาบัวเสีย ทีนี้ความคิด จะเป็นซิกลิกซักล็อกเป็นความคิดที่ไม่ลงตัว เป็นความคิดที่เหมือนคิดอยู่ตลอด จนเกิดความรำคาญ แบบเดียวกันเลยนะ ไม่ได้เพี้ยนกันเลยนะความคิดนี่เหมือนกับนกกระทาหยอกอยากกง จุกจักจุกปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนี่ลูกนี่คือความคิดที่มัน ไม่มีใครเหมือนเลยนะนี่ เป็นความคิดที่ ถ้าพูดถึงว่าถ้าจับความคิดนี้ได้ เพียรอย่างสูงสุดความนี้จะเกิดสติกำลังปัญญาที่เรียกว่ามหาสติมหาปัญญา ไม่ใช่ธรรมดาลูก แต่เมื่อถึงที่สุดแห่งธรรมจะแตกฉาน แม่ชีแก้วก็แตกฉานหลวงปู่มั่นก็แตกฉาน นี่ก็มากลับมาหาหลวงปู่ดิ แม่ลองคิดดูดิ พ่อได้เรียนที่ไหนหลวงปู่ได้เรียนที่ไหน ทำไมจึงเข้ากันได้โดยท่านั้น แล้วทำไมหลวงปู่จะไม่รู้ใช่ไหมหลวงปู่ทำไมหลวงปู่จะไม่ทราบ พอเราพูดก็ว่าเราอวดอุตริอีกเอ้าก็พระเจ้าบัญญัติแล้ว ไม่มีใครเลยในแต่โลกธาตุที่ไม่เคยเป็นญาติกันไม่เคยเป็นพ่อเป็นแม่เป็นผัวเป็นเมียเป็นพี่เป็นน้องกันนะ แล้วก็เอาตัวนั้นเป็นเครื่องวัด เราตัวนั้น นั่นช่วงไหนเนี่ยที่ว่าก็เกิดในขณะนั้นที่ว่ามันอยู่ใกล้กันและอยู่ด้วยกันนานหลายชาติ อุปนิสัย มันจะคล้ายคลึงกัน อย่างนั้นหลวงปู่มั่นนี่ก็เหมือนกันคิดจอกดักจอกแรกจอกแรกจอกการรวมของหลวงปู่มั่นถ้าไม่ใช่การสลายเป็นสลายตาย จิตขององค์ท่านจะไม่ ลงอยู่นาน ลงเข้าไปปุ๊บ ฐานของจิตปั๊บรู้ว่าไม่เสื่อมก็ถอนออกมาทำงาน นี่เหมือนกันปั๊บเลย คือหลวงปู่นี่เหมือนองค์ท่านนะ แต่ถ้าจะถึงขั้นตะลุมบอลโซตู่ตัวเป็นโซตายคานขี้คานเยี่ยวลงอยู่อย่างนั้น3 วัน 3 คืนก็ลงไป นี่คือเหมือนกันตรงนี้คือเรานี่เหมือนองค์ท่านตรงนั้น ของแม่ชีแก้วก็เหมือนกัน นั่น พอลงก็ลงแค่อุปจาระ รู้เห็นแบบนั้นอลังการงานสร้างเลยจนคุณแม่หลงอ่ะเพราะส่วนมากจิตของผู้หญิงนี่นะคำว่าผู้หญิงคือจิตวิญญาณนี่มันเคลือบอยู่นี่เรียกว่าเป็นผู้หญิงนี่มันจะหลงได้ง่ายกว่า จิตวิญญาณที่รู้ว่าเป็นผู้ชาย ที่เคลือบว่าเป็นความรู้สึกว่าเป็นผู้ชาย มันคือธาตุรู้จะรู้ว่าเป็นผู้ชายแต่นี้มันจะแก่งกว่าผู้หญิงฉะนั้นคุณแม่ชีแก้วก็เลย ลักษณะที่บอกว่าหลงตอนนี้นาน เราต้องเข้าใจด้วยนะว่าคุณแม่ชีแก้วนี่ว่าจิตรวมสุดๆตั้งแต่เป็นฆราวาสครั้งเดียวลงตรงฐานตรงบ่อ แล้วก็ลงไม่นานแต่ทำไมทรงพละกำลังนี่แหละ หลวงปู่ก็ไม่ได้ลงนานอะไรนะแต่ไม่ทรงพละกำลัง <laughs> ลูกลองคิดดูนะดู หลวงปู่มั่นหนึ่งคุณแม่ชีแก้วหนึ่งกับหลวงปู่หนึ่ง ลูกลองคิดดูนะลูกนะ ลองคิดดูแล้วว่าทำไมหลวงปู่จึงเคารพเทิดทูนพ่อกับแม่เรานี่ เราเข้าใจ ใครจะว่าไงก็ตามเราไม่เข้าไปเข้าใคร แต่จะแวะเข้ามาก็แสดงว่าก็ไม่สีพระเทวทัตหรอกเพราะธรรมวินัยมีอยู่ใช่ไหมนะ ไม่มีใครเลยที่ไม่เคยเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นเต้าเป็นผัวเป็นเมียกันเป็นพี่เป็นน้องเป็นวงศาคณาญาติ และไม่มีใครเลยที่ไม่เคยเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันนะ เอาแต่นั้นนะอย่างนั้นถ้าแม่แยงนี่แหวกแนว แม่แยงก็จะกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกหลายภพหลายชาติ ไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่พอรู้พอเห็นกัน จนขาดจากความทรงจำ นี่เรียกว่าแบกแนวมา ถ้าแบกแนวไม่นาน เหมือนหลวงปู่แบกแนวออกมา มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหมล่ะ แบกแนวจากตระกูลออกมา แบกแนวจาก ไอ้ เขาเรียกว่าพ่อแม่วงศาคณาญาติออกมาหรือตระกูลออกมานี่มันแบกแนวออกมานี่ เรานี่แบกแนวออกมา นี่แหละ เราก็เห็นเหตุนี้แหละเราจึงเปลี่ยนพยายามที่จะ เอาแม่แหยงเนี่ยเข้าสู่แถวสู่แนว ไม่อยากเห็นแม่แหยงนี่แหวกแนวออกมาอย่าง มันจะยาวนานต่อไปนะลูกนะ เนี่ย มันจะเป็นเพียงชื่อเพียงนาม ถ้าเกิดว่าแม่แยงนี่ยังไม่ถึงมรรคถึงผลนะพอเกิดปั๊บแล้วก็ เกิดพอตายปั๊บเกิดปั๊บล่ะ เนี่ยถ้าเกิดมานี้ อีกเป็นจะเรียกว่า50-60 ปียาวนานแล้วเรื่องราวของหลวงปู่มั่นของแม่ชีแก้ว แม่แยงจำไม่ได้แม่แยงจำไม่ได้มีแต่สัญญาที่รู้ว่าเคารพนี่จำได้ จะเคารพหลวงปู่มั่นจะเคารพแม่ชีแก้ว ก็เหมือนสัญญาจำได้หมายรู้ของหลวงปู่เนี่ยที่เคารพหลวงปู่มั่นเคารพแม่ชีแก้วเคารพหลวงตาและเรื่องเหตุอะไรล่ะ นั่น ถ้ายังไม่ถึงภาคปฏิบัตินี้มันก็จะไม่เผยนะลูกนะ มันจะถูกปิดบังไว้มืดมิดปิดตายเลยเหมือนกับเมฆหมอกมาบังแสงจันทร์แสงอาทิตย์ จะไม่สามารถที่จะมองเห็นอะไรได้เลยจนกว่าที่จะทำให้เมฆหมอกนั้นจางจืดจางไปในการทำจิตภาวนานั่นแหละก็จะค่อยสว่างมาสว่างมาสว่างสว่างเรื่อยๆสว่างเรื่อยๆจนจะรู้ด้วยมีการผูกพันด้วยความผูกพัน น้ำตาร่วงนั่นเห็นไหมล่ะเหมือนหลวงปู่น้ำตาร่วงที่ด่าตัวเองนั่นนะ นั่นว่ามึงไปตายห้องแต่หาที่ไหนนั่นน่ะที่ด่าตัวเองนั่นน่ะที่ด่าตัวเองให้ลูกฟังเรื่อยๆนั่นน่ะตอนนั้นมึงไปตายหงไปตายหาที่ไหน พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นทำไมมึงจะไม่อุบัติขึ้นทำไมมึงจะไม่เกิดขึ้นมาแล้วทรงมรรคทรงผลเล่านั่น ไม่งั้นก็หลวงปู่มั่นนี่อุบัติขึ้นนี่ มึงไปเป็นเปรตเป็นผีที่ไหนเป็นลมเป็นแล้งที่ไหนอ่ะ มึงงี่เง่าเฉยเลยมึงยังไม่เกิดทันหลวงปู่มั่นนั่น ก็แสดงว่าความ เคารพเทิดทูนซึ่งกันและกัน สายใยแห่งความผูกพันยังอยู่เมื่อปฏิบัติ ปั๊บก็เหมือนกับเมฆบอกหมอกที่มันกำลังปิดบังดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ ค่อยอันตรธานไปนะความสว่างก็เริ่มออกมาเริ่มเห็นแล้วว่ามีดวงจันทร์ดวงอาทิตย์นั่น เหมือนกันนะลูกนะมันจะรู้เข้ามาด้วยความเคารพพระรูปนั้นพระรูปนี้อาจารย์รูปนั้นรูปนี้นั่นมันจะเป็นของมันโดยอัตโนมัตินี่เราจะไม่ได้สงสัยตรงนั้น ถึงเราจะทราบเรื่องของเราเนี่ยเราก็ไม่กล้าพูดใช่ไหมเราก็พูดแค่นี้ เหมือนในสัตว์โลกรับได้ที่ไหนเนี่ยสัตว์โลกมันรับไม่ได้นี่สัตว์โลกรับได้แต่เป็นเรื่องเปรตเรื่องผีที่สถิตในใจของตัวเองนั่น ไม่สอนตัวเองนี่ไม่ยอมสอนไปสอนคนอื่นนี่สอนดีนัก เปรตผีในใจของตัวเองมีแต่เพิ่มพูนพอกพูนนั่น หัวขนสวมให้หน่อยก็เป็นเปรตเป็นผีไปแล้วไม่ว่าพระไม่ว่าอุบาสกไม่ว่าพระไม่ว่าอุบาสกอุบาสิกานั่นทางโลกทางธรรมนี่ไม่ได้แตกต่างกันนะลูกนะ อย่างเหมือนเดิมตอนแรกเป็นพระดี พอได้เป็นยศพระครูเริ่มเปลี่ยนแล้ว นั่นพอได้เป็นเจ้าคณะตำบลเปลี่ยนแล้วเจ้าคณะอำเภอเปลี่ยนแล้วเจ้าคณะจังหวัดเปลี่ยนใหม่แล้ว เห็นไหมล่ะ พอได้รับตำแหน่งโน้นตำแหน่งนี้เปลี่ยนใหม่หมดเลย เห็นไหมเหมือนครูบาอาจารย์พูดให้ฟังนะ ที่เราไปกราบครูบาอาจารย์ ที่กราบครูบาอาจารย์ อยู่ที่ไอ้ถ้ำอินทนิล ก็ลูกศิษย์ท่านนั่นแหละท่านพูดให้ฟัง ครูอาจารย์แลนนั่นแหละออกชื่อท่านนี่แหละ นั่น เป็นต้นทำให้เราใช่ไหมเราไปกราบท่าน โอ้คนเรานี่มันลืมกันมากนะอาจารย์น้อยว่าเห็นไหมครูอาจารย์หลันนั่นพอเราก็เคารพท่านท่านเป็นศิษย์หลวงปู่ทุยนั่น เห็นลูกศิษย์ได้ดีได้ดี เป็นเจ้าคณะจังหวัด องค์ท่านก็คิดถึงลูกศิษย์ที่ว่างี้นะท่านพูดให้พวกเราฟังทั้งขำเลยนะว่านั่นน่ะนะคงจะจำได้ทุกคนนะไปเอาลูก ไปสาธุกับลูกศิษย์ดีใจกับลูกศิษย์ เอาน้ำผึ้งไปโอ้โหเป็นคันรถเลยว่างี้นะนั่นถ้าพูดให้ฟังถ้าพูดแล้วก็ขำๆอยู่นะเนี่ย พอไปถึงปั๊บเนี่ยมองเราเฉยๆว่า ไปคุยกับคุณหญิงคุณนายคุยกับผู้นู่นพวกไอ้ร้านค้าใหญ่ๆบริษัทใหญ่ๆนู่นไม่คุยกับเราเลย เขาก็โอ้น้อยใจว่า กูจะขนน้ำผึ้งกลับซะวะเห็นไหมล่ะ จน งานอะไรเสร็จ ไม่ถามเราเลยว่า เขาก็เลยตัดสินใจวางน้ำผึ้งแล้วก็ขึ้นรถกลับวัดโอ้นี่แค่ยศถาบรรดาศักดิ์ก็ลืมกันขนาดนี้เชียวหรือ ทั้งที่ลูกศิษย์เราว่างั้นน่ะ เราประงบประงมมาอย่างดี เราสอนฝึกสอนเขาอย่างดี จนก็ได้เป็นเจ้าเป็นนาย เรากลับไปเยี่ยมลูกศิษย์เราด้วยความคิดถึงลูกศิษย์เราดีใจกับลูกศิษย์ที่ลูกศิษย์ได้ดีไปดีเขากลับไม่ถามเราเลยแม้แต่คำเดียวใช่ไหมปีนั้นแล้วที่เราไปพักกับครูจันทร์หละนั่น เนี่ย เหมือนกันลูกนั้น ลูกลองนึกตองดูนะลูกนั้น หัวโขนสวมหัวแล้วมันปิดหูปิดตานะลูกนั้น นี่แหละเราจึงไม่ลงก็เรื่องนี้แหละ ขนาดครูบาอาจารย์ตัวเองนั่นนะที่ครูอาจารย์หลันพูดให้เราฟัง ก็ยังไม่ถามแม้แต่คำเดียว ท่านก็เลยวางน้ำผึ้งแล้วก็ขึ้นรถพากันกลับถ้ำอินทนิลนะ นั่นที่กล้ายกชื่อองค์ท่านก็ด้วยเหตุว่าเคารพองค์ท่าน องค์ท่านเป็นตัวอย่างที่ดีในคำพูดให้เราได้รู้ได้เห็นว่าลาภสักการะความสรรเสริญเยินยอยศถาบรรดาศักดิ์ทำลายครูทำลายบา นั่น เห็นไหมทำลายหมู่ทำลายคณะ ด้วยเอาหัวโขนสวมปั๊บนี่แหละหัวโขนตัวนี้มันก็สวมอยู่อย่างนั้นถ้าไม่ยอมถอดออกมันก็เป็นอย่างนี้ อย่างนั้นในการเวียนว่ายตายเกิดตัวนี้จะครอบไว้ ที่พอพูดเมื่อกี้ เราเคยเป็นญาติกับคนคนนั้นคนนี้ แต่ด้วยหัวโขนตัวนี้มันสวมไว้แล้วตั้งแต่ที่เรายังไม่ตาย เวลาตายปุ๊บมันก็มืดมนอนธการ ไม่รู้จนกว่าการทำจิตตภาวนาจะเกิดการเรียนจบกี่ประโยคก็ตามล้านประโยคก็ตามไม่สามารถที่จะทำลายเมฆหมอกที่ปิดบัง ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ได้ ไม่มีทาง และจะไม่เห็น ไม่รู้ไม่สัมผัสสัมพันธ์กับความรู้สึกเก่าๆที่มีต่อครูต่อบาได้โดยเด็ดขาดเลยไม่มีทาง ยกเว้นการทำจิตภาวนา นี่เห็นมาแล้วทั้งนั้นน่ะ เห็นไหมล่ะครูบาอาจารย์ครูอาจารย์หลานจนถ้าจะพูดถึงท่านเป็นเรานี่โอ้ยน้ำตาร่วงเลยแหละใช่ไหมล่ะ โอ้ยลูกศิษย์ที่เราประงบประงมมาอย่างดี พอได้เป็นเจ้าฟ้าเจ้าคุณหนึ่งเปลี่ยนแปลงเลยเราฟ้ากับดินนั่น ไม่พูดไม่คุยไม่ถามครูบาอาจารย์เลยวางมาดเป็นโอ้ผู้ทรงบุญภาวาสนาบารมีที่ยิ่งใหญ่นั่น ทั้งที่ตัวเองมาจากไหนล่ะเกิดจากไหนล่ะ นี่ขนาดทางธรรมนะลูกนะ นี่ขนาดทางธรรม นั่น ก็เหมือนตอนแรกนี่ ก็เหมือนผู้ที่ปกครองเรานี่นะ ตอนแรกท่านก็เป็นพระดี พอสุขน้อยพูดให้ฟังนะเหมือนผ้าพับไว้ ไปกราบไปไหว้เรื่อยแล้วไปอุปถากของท่านเรื่อย ก็มาเล่าให้เราฟังตลอดว่าหุ้ย ถ้าท่านได้เป็นผู้ฝ่ายผู้ปกครองนี่นะหลวงปู่นะ เรานี่สบายนะนี่อุ้ยท่านดีเหมือนกับผ้าพับไว้ พูดก็เบาๆไม่ก็ได้ยินนกว่างี้นะ พอได้รับยศตำแหน่ง เป็นพระผู้ปกครอง พอได้ยินชื่อหลวงปู่พระคนนั้นน่ะเห็นไหมล่ะ เห็นลูกเขียนไว้ในรถนั้นน่ะแหวเข้าไปซัดเขาเลยเห็นไหมเนี่ย นี่ เปลี่ยนไปไหมเปลี่ยนไปรับพระกดินไหม พอสุขหนอพอไปกราบปั๊บ โอ้ยผมเพิ่งรู้รสชาติ ของยศถาบรรดาศักดิ์ความสรรเสริญเยินยอ คนตัวนี้มันสวมหัวไม่ได้เลือกมันไม่ได้เลือกมนุษย์หน้าไหนนะหลวงปู่หน่อย ทางพระก็ตามทางโยมก็ตาม ถ้าคนมันสวมหัวเข้าไปมันก็เปลี่ยนไปหมดโอ้ยผมไม่คิดนะว่าครูบาอาจารย์ที่ผมกราบมานานจะเป็นอย่างนี้ผมว่าอย่างนี้ แล้วเป็นไงตอนนี้ผมไม่ไปกราบเลยว่าอย่างนี้ ผมรู้รสชาติแล้วว่าเป็นยังไงผมเข้าใจหลวงปู่สอนนี่ผมเข้าใจหมดเลย นั่น ลงตรงนี้เห็นไหมลูก ตราบใดที่ยังไม่สามารถ ที่จะทำลายอาสวะให้สิ้นย่อมเป็นอย่างนี้ ตราบใดที่ยังไม่หวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังผลหวังบวชมาเพื่อละกิเลสย่อมเป็นอย่างนี้ทั่วโลกดินแดน ยกเว้นผู้หวังมรรคหวังผลตั้งสัจจะ ถ้าไม่สามารถสมมรรคสมผลได้ขอตายซะ นี่ย่อมเป็นไปในทางที่ดีจนถึงอวสานเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล ไม่มีคำว่าผิดเพี้ยนนี่ทำมาก่อนทั้งนั้น ก็เลยเกิดความเมตตาสงสาร ญาติเรา ที่พอที่จะบอกที่จะสอนได้ แต่มันไม่แย้ง มีใครสอนได้ล่ะ ท่านก็ไม่ได้ไม่แย้งก็ไม่ได้สนใจกับใครจะไม่ล่ะ ครูบาอาจารย์ไปกี่รูปล่ะท่านก็ไปกราบไปไหว้ท่านก็เป็นปกติ ก็ไม่ได้ไปคานมาถือขันดอกไม้มากราบขอคำมาและขอเป็นศิษย์ มอบกายถวายชีวิตเหมือนที่คานมากราบเราและมอบกายถวายชีวิตกับเรา ความรู้สึกของเรานี่ พ่อไม่สามารถพูดได้นะในความรู้สึกกับแม่แยง ในความรู้สึกกับแม่จีแก้วความรู้สึกกับหลวงปู่มั่นความรู้สึกกับหลวงตาบัว ความรู้สึกนั้นไม่สามารถที่พูดออกมาได้เลยลูกนะเพราะพูดเฉพาะที่มันเป็นเปรยๆออกมาให้ลูกได้รู้รับรสชาติว่านี่คือความผูกพัน นั่นอุปนิสัย คล้ายคลึงกัน ในคำพูดคำจาหรือความคิดต่างๆแต่ว่าใครจะสามารถที่จะทรงพละกำลังบุญใหญ่ทำลายอาสวะให้สิ้นได้ในปัจจุบันชาติ หลวงปู่มั่นก็เข้าสู่มหาปรินิพพานนั่นใช่ไหมล่ะหลวงตาบัวก็เข้าสู่มหาปรินิพพานคุณแม่ชีแก้วก็เข้าสู่มหาปรินิพพานเดี๋ยวไม่แย้งเอาไหวไหม ถ้าตอนนี้ถ้าไม่แย้งโสสู่โสเป็นโสตาก็สามารถทำมรรคทำผลให้เกิดในปัจจุบัน แม่แย้งเข้าใจหมด เทศขึ้นก็เข้าใจหมดแม่แย้งไม่รู้จักบาลี งั้นการที่จะสอนครูบาอาจารย์ส่วนมากจะยกบาลีเรื่องนั้นเรื่องนี้ แต่หลวงปู่นี้รู้ว่าแม่แย้งเนี่ย ไม่รู้จักบาลี และไม่เข้าใจเรื่องบาลีเล็กๆน้อยๆด้วย คำว่ามัชฌิมาปฏิปทาคือความบอดีแม่แย้งก็ไม่ทราบ คำว่าละสักกายทิฏฐิแม่แย้งก็ไม่ทราบนั่นวิจิกิจฉาศีลพปามาสแม่แย้งก็ไม่ทราบ มันคืออะไรนั่นอย่างนั้นการสอนจึงสอนด้วย ภาษา ที่เป็นพยัญชนะสอนตัวนี้แหละ สอนง่ายๆเอาไปอย่างนี้นะตัวนี้เข้าใจอย่างนี้นะรู้จักไหมคำว่ายึดถือรู้จักรู้จักคำละวางไหมรู้จักคำว่าวาง รู้จักว่าตัวนี้เป็นของเราของเขานี่คำนี้รู้จักไหมรู้จักนั่นพอ นั่นตัวนี้ก็เข้าใจเรื่องธรรมะ รู้จักว่าไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเขา ไม่ตัวนี้ไม่ใช่ของเราสักอย่าง และไม่ใช่ของเราเป็นอะไรก็คือไม่ใช่ของเรา รู้จักอนัตตานะอนัตตาไหมไม่รู้จักถ้าไม่ใช่ของเรานี่รู้จักไหมรู้จักนั่นเห็นไหมล่ะมันก็ต้องสอนเข้าตรงนั้นดูอ๋อตอนนี้ไม่ใช่ของเรานะร่างกายไม่ใช่ของเราให้คุณแม่วางภาระ ห้ามยึดมั่นถือมั่นด้วยประการทั้งปวง อยู่ไปสู้ไปทนไป รักษาสติไว้ สติคืออะไรคือตัวรู้อยู่ ง่ายดีเอาให้แม่รักษาตัวรู้ทน ทนจนถึงบั้นปลายสุดท้าย เฮือกสุดท้ายเมื่อลมหายใจสุดท้ายขาด นั่นแหละวางพับพร้อมกันนั่นแหละภพชาติก็สิ้น เป็นพระอรหันต์มา100 ปี เมื่อเป็นกับจิตที่เรียกว่าจิตอรหันต์หรือเป็นพระอรหันต์บั้นปลายสุดท้ายขั้นที่จะตายเป็นอันหนึ่งเดียวกันนั่น ไม่มีคำว่าเหลื่อมล้ำต่ำสูงไม่มีว่าต่ำสูงหรือไม่มีคำว่าสุขมากทุกข์มากหรือไม่มีคำว่าสุขมากกว่ากันสุข เสมอกันไปนะ เหมือนกันที่เรียกว่าจิตอรหันต์เสมอกันพระพุทธเจ้าก็เสมอ สงสาวกก็เสมอไปใช่แม้ปัจจุบันก็เสมอกันอยู่งั้นนั่น นี่ที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาความพอดีของจิต มัชฌิมาปฏิปทานี่แม่ก็ไม่เข้าใจแล้วก็ฟังฟังฟังน้องเข้ามาปั๊บก็พูดเป็นภาษาที่ฟังเข้าใจ อย่างนี้เข้าใจไหมเข้าใจนี่เข้าใจไหมนี่เข้าใจวางภาระ ห้ามยึดมั่นถือมั่นโดยประการทั้งปวงใช้ความคิด ข้าน้อยรู้จักแต่ความทุกข์ข้าน้อยบอกรู้จักความสุข การตรัสรู้เป็นไปได้อย่างรวดเร็วนะลูกนะ การตรัสรู้เป็นไปได้อย่างรวดเร็วเพราะได้พิจารณาความทุกข์เบื่อหน่ายความทุกข์ถอดถอนความทุกข์ ไม่ได้หนีไปไหนนี่สู้อยู่ ทุกข์จนถึงวาระสุดท้ายจน ร่างกายแตกสลายไปโน่นนี่คือความเป็นจริง เมื่อเห็นทุกข์รู้ทุกข์ ก็ตรัสรู้ทันทีบรรลุธรรมทันที อย่างนั้นหน้าตาของแม่ยังจึงเปลี่ยนแต่ภาพเลยนั่นพอเห็นแต่ทุกข์ทุกข์ไม่อยากเกิดอีกทุกข์ไม่อยากเกิดอีก จะเกิดมาทำไมเนาะเกิดมาก็มาแก่มาเก็บมาตายก็มาทุกข์เท่าเก่านี่แหละความสุข จึงอุปมาอุปไมยให้แม่ทราบเมื่อวานนี้ เราไม่ทราบเพราะความสุขมันนิดนิดหน่อยหน่อยนะ เล็กๆน้อยๆจนหาความสุขไม่เจอสัตว์โลก หิวข้าว ทุกข์มากพอกินข้าวเสร็จปั๊บอิ่ม นี่ความสุขเล็กน้อย ลูกเข้าใจไหมนี่คือความสุขเล็กน้อย เราเลยไม่รู้ว่านี่คือความสุข ปวดขี้ปวดเยี่ยวมันทุกข์ เวลาเข้าห้องน้ำห้องส้วมไปถ่ายหนักใจเบาเรียบร้อยไปขี้ไปเยี่ยวเรียบร้อยกลับมาเอาออกเรียบร้อยแล้วมันมีความสุขแต่เราไม่ทราบเพราะมันเป็นความสุขเล็กน้อย เลยเป็นอากัปกิริยาธรรมชาติธรรมดา อยู่อย่างนี้หมุนเวียนเปลี่ยนไป นี่ผัวมีเมียก็มีความสุขสมตัวอยู่กัน แต่ก็ไม่ได้ไปลึกถึงสิ่งนั้น เพราะมันเป็นการประเดี๋ยวประดาว นั่นสมสุขอยู่กันแล้วก็ออกไปทำงาน ก็ไม่เห็นว่าได้ลึกถึงจุดนี้ ก็เพราะว่ามันเป็นความสุขที่เป็นธรรมชาติเป็นเล็กๆน้อยๆนี่แหละแต่ความสุขในสมาธิสินั่นพระพุทธเจ้าบัญญัติถึงว่าความสุขในกามคุณห้า ความสุขในกามคุณห้านี่ถ้าจะเปรียบก็เหมือนกองขี้กองเยี่ยว ความสุขในสมาธิในฌานในญาณ หลวงปู่มั่น เปรียบเสมือน เนื้อติดฟัน เวลากินอาหาร เนื้อติดฟันนี่มันต้องไปทิ่มไปแทงออกนี่ขนาดสมาธิ พระพุทธเจ้านี่ เพียรพยายามที่จะดึง สัตว์โลกให้ออกจากกามคุณห้า ตัวนี้เข้าสู่ฌานเข้าสู่สมาธิ พวกเธอพึงซ่องเสพสมาธินั่น ฌานญาณคุณไล่ไปตามนั้น พึงซ่องเสพปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานไล่กันไปเลย ก็แสดงว่าพระเจ้า เห็นว่าความสุข ที่เป็นในกามคุณห้ารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นี่เปรียบเสมือน พวกหนอนชอนชัยขี้เยี่ยวหรือกองมูลกองคูดนั่น นี่แหละ ดึงหลังออกมาพอดึงหลังออกมานี้มาเข้าสู่สมาธิเข้ามาสู่ฌานสู่ญาณนี่มีความสุขมากกว่าปานนั้นหลวงปู่มั่นก็ยังเทศในหลวงตาบัวฟังว่าเหมือนเนื้อติดฟัน นั่นนี่แหละสมาธินี่มีฌานเมญาณนี่เหมือนเนื้อติดฟันนี่ท่านมหาพึงพอใจหรือนั่น หลวงตามหาบัวเทศไว้ เราก็ฟังด้วยความเคารพ นั่นหลวงตาบัวจึงตัดสินใจนี่ออกจากตัวนี้ ไม่ออกไม่ได้ฝืนมานั่นฝืนออกทางปัญญานั่น พอรู้แล้วว่าเป็นเหมือนเปรียบเสมือนเนื้อติดฟัน เมื่อออกทางปัญญาปั๊บ ตอนนี้มันก็ฟุ้งแล้ว นั่น ตอนนี้หลงสังขารแล้วไม่ได้หลับไม่ได้นอนแล้ว ตอนนี้มันเป็นเหมือนอะไรเนี่ยมันก็เหมือนคนเมาเหล้าแล้ว เมาแล้วไม่เสื่อมไม่เหมือนเมาไม่ส่างแล้ว มันก็คนเมานะนี่ คนหลงในปัญญา เหมือนก็คนเมา เมาไปมาก็กลับลงไปสู่ที่เดิมก็เหมือนกับหนอนชอนใจมุดคูดนั่นมันกลับลงไปโน่น เราต้องหาทางออก หาทางออกให้ได้ลูกนั่น หาทางออกให้ได้ อย่างนั้นแถวแนวทางที่พระพุทธเจ้าได้ดำเนินมา สมควรที่จะยึดถือแล้วปฏิบัติตามเดินตามนั้น ในมรรคแปดคือศีลสมาธิปัญญาโสสุด นี่การทำจิตภาวนาต้องเป็นอย่างนี้ต้องโสสุดนะลูกนะทำไมโสสุดนี้รับรองว่าไม่รู้เรื่องธรรมะเลย ต้องสละเป็นสละตายจริงๆชีวิตนี้แลกกันไปเลยตายแล้วก็คือแล้วไปไม่งั้นพวกเราก็เห็นแต่หลักคำสอนในตำราเห็นแต่การปฏิบัติเพื่อหลอกกินข้าวหนมข้าวต้มมีแค่นี้เพื่อเราจะรับความสรรเสริญเยินยอแต่ความเป็นจริงลูกไม่ทราบเลย อันนี้ที่เราเห็นมาก่อนรู้มาก่อน ถึงสอนลูกด้วยชนิดที่บอกว่าไม่ได้สงสัยในการสอนเลย อ๋อนี่มันเป็นอย่างนี้เรียนมามันก็แค่นั้นมันไม่ไปสำหรับเรานะผู้อื่นยกไว้ แต่เรานี่มันไม่ไปแล้วเรียนไปก็สักแต่ว่า ยิ่งเรียนก็ยิ่งปวดหัว เหมือนกับการคาดคะเน เหมือนกับอนุมาน น่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้ มันไม่เหมือนจริงๆเหมือนที่เห็นนี่นี่เห็นนี่เห็นเห็นเห็นตัวนี้เห็นแล้วนี่เห็นแล้วไม่ใช่เห็นแล้วเนี่ยนั่น ตัวนี้มันเห็นใช่ไหมลูกอีกอย่างเห็นด้วยตาอีกอย่างเห็นด้วยตำรามันก็พูดยากนะลูกนะมันก็ไม่ลงกันใช่ไหมแต่เห็นด้วยตาตัวนี้มันลงกันที่เห็นด้วยใจตัวนี้ยิ่งถึงใจ ลงถึงใจ เห็นด้วยตาเริ่มที่จะลงแต่เห็นด้วยใจลงถึงใจตัวนั้นเนี่ย มันต้องเป็นอย่างนั้นเห็นแม่แยงแล้วก็มีความสุขไง พ่อมีความสุข เห็นสุขภาพร่างกายของคุณแม่เปลี่ยนไป มีความสุข กำลัง <coughs> การชักฟอกธาตุขันธ์ของคุณแม่แยงเริ่มแล้ว แม่แยงจิตใจของแม่แยงเปลี่ยนไป ถ้าแม่แยงรู้ทุกข์ถ้าแม่แยงเห็นสุขก็แสดงว่าผิดทาง แม่แยงเดี๋ยวนี้กำลังเด่นที่ตัวทุกข์ตัวสมุทัยโดยแท้เดียวลูกหลานเข้าใจไหม คุณแม่ดิ่งดูนี้ ที่หลวงปู่เทศนี่หลวงปู่ไม่ได้เทศจี้ไปหมดนะ ต้องการให้แม่แย้งมีปัญญาไง ก็เทศครอบไว้เทศรอบนอกไว้ บอก พอพูดไปพูดไปเราหยุด เราข้ามไปเราพูดตรงนั้น พอกลัวว่าแม่แยงจะล่าช้าพอเราพูดไปเราพูดไป ว่ามันจะละเอียดเกินไปปั๊บเราถอนปั๊บเนี่ยเราก็มาพูดตรงนั้นเราครอบไว้สำหรับแม่แยงนะ มันพ่อพูดตรงแบบนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้เน้นหยาบนะลูกนั่นน่ะ หยาบนั่นน่ะพอเราก็ไปเข้าไปเราก็ค่อยเอาจิตตามเอาสติตามไปตามไปพอไปแล้ว มันเป็นหน้าที่ของแม่แยงที่จะเป็นสันทิฏฐิโกเราถอยปั๊บเลย เราไม่ไปแล้วไปเราแบกออกมานิดหนึ่งเราแยกออกมานิดหนึ่งแล้วก็ไปข้างๆนี่นะ เป็นปัจจตังตัวนี้ของแม่แยงเองตัวนี้ไม่ไปพอเราหยับเข้าไปขยับสติเข้าไปเข้าไปเทศไปเทศไปเราหยุดกึกถอนกลับใหม่ถอยกลับใหม่เราไปทางด้านนี้เอ้ยรอบไปนี่นั่นแม่แยงจะเข้าใจเองแม่แยงก็ตั้งใจฟังตั้งใจฟังเนี่ย เราจะเห็นพระอริยบุคคลเกิดนั้นเจ้าเล็กนะ โลกธาตุคงจะหวั่นไหวไม่นาน พอนึกถึงตอนของพ่อนะก็ดีใจนะลูกเจ้าเล็กนะเปลี่ยนไปเยอะเลยนะหน้ามือเป็นหลังมือเราฟ้าแผ่นดิน ใช่ไหมแล้วก็เทศเบาๆเมื่อวานนี้ไม่ได้หนักนะพ่อก็เทศเบาๆเทศแบบเน้นๆให้คุณแม่ได้ฟัง ทั้งเทศทั้งระลึกถึงพ่อหลวงปู่มั่นทั้งระลึกถึงคุณแม่ชีแก้วอยู่ที่นั่นนะพร้อมทั้งระลึกถึงหลวงตา ที่นั่งอยู่ข้างๆระลึกถึงครอบไปหมดเหมือนกับเรานี้ ถูกพ่อแม่ ถูกหลวงตา บัวมะถูกหลวงตาบัวถูกหลวงปู่มั่นแล้วก็ถูกเนี่ยคุณแม่ชีแก้วบอกว่าสอนแม่แยงหน่อย ลูกสอนแม่แยงหน่อยนะสอนพ่อจะนั่งฟัง นั่น ลูกเข้าใจไหมนี่ความภาคภูมิใจของเราไง มันเป็นหน้าที่ของเราลูกนั่นไม่งั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยจะไม่บัญญัติออกมาเป็นมัชฌิมานะลูกนะคือความพอดีของใครของมัน ไม่สามารถสอนก็ได้หมดนะลูกนะญาติใครญาติมันนี่แหละที่เรียกว่าสงเคราะห์โลก โลกที่มีญาติของตัวเองที่อยู่ใกล้ชิด แต่ครอบไปหมดที่จึงใช้คำว่าสงเคราะห์โลก เพราะโลกหรือสามแดนโลกธาตุเป็นญาติหมด นั่นแหละใช้คำว่าสงเคราะห์ญาติอย่างเดียวมันก็ดูสั้น จึงใช้คำว่าสงเคราะห์โลก เพราะโลกธาตุการภพรูปภพและอรูปภพเป็นญาติหมด เราก็เลยสงเคราะห์ผู้ที่เป็นญาติใกล้ๆอยู่ในโลกธาตุใกล้ๆนี่ พอที่จะบอกที่จะสอนได้นั่นแหละลูกนั้นพี่นาลูกนะเจ้าเล็กเพียรพยายาม ก็จะช่วยแม่แยงบั้นปลายสุดท้ายเราก็ช่วยเท่าที่เราจะช่วยได้ อย่าลืมนะว่าแม่แยงเป็นอะไรกับเล็กเล็กคงทราบดี เล็กก็เพียรพยายามลูกช่วยกัน